รับรองโดนแน่ ไม่รู้ว่าใครเขาตัดหญ้าไว้นะครับข้างทางปกติมันหญ้ามันรกมากอ่ะมันจะตีลำบากครับหมายเนี้ย ตอนนี้ ชายชายมันโล่งหมดเลยอะ หญ้านะครับเข้ามันบกกันโล่งครับก็เลยตีง่าย พอดีออกมาเจอพอดีครับหมายนี้ นะปลาอะไรขึ้นน้ำ เอา ผมเกือบไป เขามีลวดขวางอยู่ข้างบนบก เนี่ยปลาอะไรขึ้นน้ำตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยปรับ อือหือ ตัวเล็กนะครับ ชุบเหยื่อ ปลาน้อย ขึ้นน้ำกาดแต่ตรงที่มันขึ้นน้ำพอดีเลยนะครับเพราะว่ามันยังไงอ่ะมันค่อนข้างจะแบบ อยู่ใกล้บริเวณตรงที่มันขึ้นน้ำนะครับ เนี่ยครับโตไหมก็โตนะเล็กๆ เม่นยางแคะนะครับเวลาปลามันกัดนะครับเห็นปะเวลา มันจะเขมือบเหยื่อลงไปเลยนะครับมันก็มิดเลยนะ ตัวน้อยเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนละกันนะครับก็เป็นหมายข้างทางนะครับ หาตีไปเรื่อยๆนะครับก็ พอดีเขาตัดหญ้าข้างทางไว้เนี่ยบางทีมันโล่งเลยปกติมันตียากมากนะ อันนี้ก็โล่งๆครับเดี๋ยวลองสาดยาวเลยเพราะว่า บริเวณหมายตรงเนี้ยมันมีท่อเยอะนะครับ ท่อข้ามอะครับปลามันเข้ามาถึงได้ เนี่ยปลาก็ออกมากัดเรื่อยๆโอเคครับผม เม่นยางแคะ อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแต้ม ของมันต้องลองครับผม จัด เห็นปลาช่อนมันลอยอยู่นะครับหนูครับตรงขาวตรงนั้นอะ เอา หวดไปเลยค่อยว่ากัน ช่อนใหญ่ด้วย เฮ้ย กัดไหม เมื่อกี้เหมือนจะตามเหยื่อนะครับ ไปไหนละ เรียบร้อย ตีไม่ตรง ที่มีเป็นร้อยตีไม่ตรง เอาตีตรงแล้วเอาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่เปล่า ปลาช่อนด้วยแหละ อุ้ย อยู่ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ของจริง อือหือเนี่ย ตัวใหญ่เลยอะ รีบ รีบงัดก่อน เอาดีนะ อึบ เจ็บมาก เห็นมันลอยๆอยู่นะครับ จับกล้องกันหน่อย ก็เป็นหมายข้างทางนะครับก็หาตีไปเรื่อยๆครับผม แดดแรงหน่อยวันนี้ เนี่ยครับ พอดีขับรถผ่านนะครับแล้วเห็นปลาเนี่ยมันลอยลอยอยู่คือถ้าเจอแบบนี้ก็สามารถตีได้นะครับเพราะว่าที่ที่จอดรถก็จอดให้มันไกลๆจากปลานะครับแล้วก็ตีเอา ถ้าเห็นปลานะครับมันก็อยู่บริเวณจุดนั้นแหละ ใสสวยครับเม่นยางแคะนะครับ รถรถมา โอเคครับผม ก็ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับก็จะกัดเพราะว่าร่องมันแคบนะครับ ตีไม่ค่อยตรงนะเดี๋ยวลองตีครับเผื่อจะมีอีก นะครับ ไซส์งามๆครับผม โอเคครับผมเม่นยางแคะ รู้เรื่องครับผม ของมันต้องมีครับผมสุดยอด